องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบรางวัลเทพทองครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ที่ศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจรัลธาดากรรณสูตองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบรางวัลเทพทองแก่ผู้แทนองค์กรดีเด่น บุคคลดีเด่นด้านวิทยุโทรทัศน์ ด้านวิทยุกระจายเสียง และสื่อออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นเป็นครั้งที่ ยี่สิบสอง เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้องค์กรทั้งภาครัฐเอกชน ตลอดจนนักสื่อสารมวลชน ในวงการวิทยุโทรทัศน์ วิทยุกระจายเสียงและสื่อออนไลน์ที่ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติให้ได้รับขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดผลิตผลงานที่มีคุณภาพ สร้างประโยชน์ทั้งด้านการศึกษา การปกครอง สิ่งแวดล้อม และความบันเทิง รวมทั้งเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคม ต่อเยาวชนของชาติ และส่งเสริมการใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องชัดเจน สำหรับครั้งนี้มีผู้เข้ารับรางวัลทั้งสิ้น ห้าสิบสาม รางวัล ประกอบด้วย องค์กรดีเด่นจำนวน สิบเก้า รางวัล บุคคลดีเด่น ด้านวิทยุโทรทัศน์ และสื่อออนไลน์จำนวน สิบเอ็ด รางวัลบุคคลดีเด่นด้านวิทยุกระจายเสียงจำนวน เก้า รางวัล และผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานรับโล่เกียรติยศจำนวน สิบสี่ รางวัล